ทีนี้มาเล่าต่อในเรื่องของหนังเรื่องตุ๊กกี้ จริงๆบทเนี้ยเซบาสเตียนไม่ใช่บทผมหรอก
อ่า อ่าแล้ว
เป็นบทของตาโตเขาตาโตเนี่ยเขาดันมาสายในวันนั้น
อ่า อ่ามาสาย
มาสายเสร็จปุ๊บผู้กำกับพี่พิงค์เขาก็เลยบอกเฮ้ยโตนมาสายแล้วมันต้องท่องบทบทจะไม่ได้ท่องเลยไง
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนให้ผมมาเล่นบทเซบาสเตียนตัวเด่นเลย
อืม
ก็กลายเป็นว่าผมก็ได้เล่นบทเซบาสเตียนซึ่งเป็นพระรองจากพระเอกเลย
เออ
จากลุยสกอตเลย
เออเออ
เล่นคู่กับตุ๊กกี้เลย
เออ
เด่นไปเลยทุกฉากทุกซีนจะต้องมีเซบาสเตียนตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่ ผมไปดูอยู่เรื่องนี้ดูในโรงหนังด้วย
จริงๆมันจะตัดออกไปเยอะหนังเรื่องนี้ตัดไอ้บท
อืม
เข้าไปร้องให้กับนางเอกเข้าไปจีบนางเอกมันตรงนี้มันมีเยอะ
อืม
เพียงแต่ว่า เขาน่าจะหนังมันน่าจะซอยเรื่องเวลาให้กระชับมากขึ้นบทพวกนี้มันก็เลยถูกตัดออกไป
อืม อืมดังมากนะตอนนั้น
หนังเรื่องนี้ได้100 ล้านนะ
นะ
ครับตุ๊กกี้เนี่ย
อืม
ฉลองความสำเร็จคือตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบได้100 ล้าน
อืม
ได้100 ล้าน
อืม
นี่แหละหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทำให้ ชื่อผมได้มีคนรู้จักขึ้นเยอะ
อืม
ไม่เยอะมากก็ถือว่าเยอะพอสมควร
อ่า
แล้วเกี่ยวกับหนังโฆษณาอีกเป็น10 ตัว 20 ตัวแล้วก็หนังใหญ่อีกเยอะมากที่เราได้มีโอกาสได้ไปเล่นแม้กระทั่งเรื่องของ
อ่า
บุปผาราตรีนี่ก็ผมก็มีทุกภาคนะ
อ่า อ่าอ่า
ตั้งแต่ภาค 1จนถึงภาค 4 ภาค 5มีผมทุกภาคบุปผาราตรีแล้วก็โกยเธอเก
อ่า
โกยเธอเกที่แต่งตัวเป็นกระเทยเข้าไปกู้ส้วมกระเทยกู้ส้วมอ่ะ
อ่า
หนังพวกนี้เป็นหนังของพี่ต้อมยุทธเลิศหมด
อ่า
พี่ต้อมยุทธเลิศ
อ่าอ่า
บุปผาราตรี โกยเถอะเก แล้วก็ หนังใหญ่โอ้หลายเรื่องมาตุ๊กหญิงกอยกบโกยเถอะเกซิ่งหนีผีก็รออู้เยอะนะจำชื่อเรื่องไม่ค่อยได้อะถือว่าเยอะอะ
อ่า อ่า
ละครก็หลายเรื่อง
อ่า
แล้วก็แต่โฆษณานี่ประมาณสัก20 กว่าตัว
อ่า
20 กว่าตัวแต่ที่จำไม่ได้มันมีทั้งโฆษณาที่
อ่า
on air ในไทย
อ่า
แล้วก็มีทั้งโฆษณาที่ไป on air ต่างประเทศที่เราจะต้องเซ็นสัญญา ลิขสิทธิ์ให้เขาเป็นปีกี่ปีอะไรเงี้ยที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย ไป on air ทางเขมรไป on air ทางพม่านู่นนะแม้กระทั่งไอ้ตัวนี้ตัวที่แบบ
อ่า
จิ้งจกขาด้วนเนี่ย
อ่า
ตัวเนี้ยคือจริงๆแล้ว on air ต่างประเทศนะไม่ใช่ on air ในไทย
อ่าเหรอ
ในไทยมีน้อยมาก
อ่า
ในไทยก็จะเห็นในโซเชียลแค่นั้นนะแต่ตามทีวีจริงๆน้อย
อืม อืม
น้อย
แต่ก็เคยเห็นอยู่นะ
ใช่
เคยเห็นอยู่อ่า
หลังจากนั้นมาแล้วก็เริ่มคุกคีอยู่ตลกอ่ะมันก็เริ่มมีชื่อแล้วตะเวนไปนู่นไปนี่อยู่ในวงการตลก
อืม
พออยู่ในวงการตลกช่วงหลังๆมา
อืม
เราก็ต้องเริ่ม เติบโต
อืม
เริ่มเติบโตมาปี54ปี54ที่น้ำท่วม
อืม
ปี54ที่น้ำท่วมผมได้มีโอกาสย้ายจากถิ่นฐานเดิมแถวแถวสายไหม
อืม
แถวแถวสายไหมตรงนู้น
อืม
ย้ายมาอยู่แถวแถวบางบัวทอง ย้ายตามพี่ชายมาพี่ชายเขาย้ายมาอยู่ก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็ย้ายตามมาอยู่ที่นี่ ผมมาอยู่ปี 53มาปี53เสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็เริ่มทำธุรกิจไปด้วย
เออ
ธุรกิจที่ผมทำก็คือ รีไซเคิล
อืม
ซื้อของเก่า
อืม
พวกซื้อเศษเหล็ก ซื้อ สิ่งวัสดุ เหลือใช้จากการก่อสร้าง
อืม
เอาขึ้นชื่อว่าโลหะทุกชนิดอะทองเหลืองทองแดงปีเนียมสายไฟเศษเหล็กอะไรต่างๆซื้อหมด
อ่า อืม
เราก็เริ่มขับรถติดต่อออกงานหาซื้อลงซื้อเหล็ก
อืม
แล้วก็กลางคืนก็ไปเล่นตลก
อืม
กลางวันเราก็มีเวลาเราก็ออกทิ้งนามบัตรติดต่อซื้อเหล็กก็ได้งานก็มาก็ได้พอเริ่มได้งานเริ่มได้เงินเราก็เริ่มเก็บเงินเก็บทอง
อืม
เริ่มซื้อที่ดินแถวเนี้ย
อืม
เริ่มซื้อ100 ตารางวาเป็นเงินผ่อน
อืม
เป็นเงินผ่อน ซื้อเสร็จปุ๊บพอผ่อนงวดแรกเขาก็สามารถให้ปลูกบ้านได้เลย
เออ
ช่วงจังหวะที่เราโชคดีมั้ง
อืม
เราได้งานใหญ่มา
อืม
ได้งานใหญ่มาเสร็จปุ๊บได้เงินกำไรมาโอ้ยหลายล้าน
อืม
ปีนั้นนะ
อืม
ได้เงินมาหลายล้าน
อืม
ก็เริ่มปลูกบ้านหลังแรกเลย
เออ
ปลูกหลังแรกผมหมดเฉพาะปลูกบ้านอย่างเดียวหมดไป2 ล้านกว่า
อืม
เพราะมันเป็นบ้านหลังใหญ่เห็นไหม
อ่า
หลังนี้ปลูกไป2 ล้านกว่าไม่เกี่ยวกับที่ดินนะ
อ่า
ที่ดินเรายังผ่อนเขา
อ่า
เราก็ผ่อนจนที่ดินหมด
อ่า
ผ่อนจนที่ดินหมด
อืม
พอผ่อนที่ดินเสร็จหมดเสร็จปุ๊บมันเป็นช่วงจังหวะที่เราอยากเติบโต
อืม
ผมก็มีเพื่อนมา ชักจูง
อืม
ไปลงเกี่ยวกับการเมือง
อืม
ไปเรื่องเกี่ยวกับการเมืองแต่ก่อนที่จะไปลงการเมืองเราได้เงินมาปลูกบ้านเสร็จปุ๊บเรายังเหลือเงินก้อนหนึ่งผมก็ไปลงทุนทำหนังเป็นผู้สร้างหนังเอง
เออ
ชื่อเรื่องซิ่งหนีผีก็หลอกก็หมดไปเยอะหลายล้านอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็ไปเปิดบริษัททำครีม
แล้วหนัง
บำรุงผิวครีมบำรุงใบหน้า
อ่า อ่า
ไปขออย. เรียบร้อยซื้อแพ็กเกจขวดเกิดเรียบร้อยทุกอย่างเบ็ดเสร็จพวกนี้ มันไม่เกิดประโยชน์เลยไม่มีรายได้กลับมาเลย
เออ
ขายไม่ได้เลยแต่การลงทุนมันลงไปหมดแล้ว
เออ เออ
แล้วก็พอก่อนที่จะขายบ้านหลังนู้น
เออ
ผมทำบริษัทค่ายเพลงก่อน
อ่าเนี่ย
ทำค่ายเพลงชื่อบริษัทนี่
ดังๆเรคคอร์ดอ่า
ดังๆเรคคอร์ดเนี่ย แล้วก็มีศิลปินในสังกัดอยู่ประมาณ 2-3 คน
อ่า
ก็เริ่มทำเพลงทำมิวสิกวิดีโอโปรโมทเพลงเดินสายนู่นนี่นั่นก็หมดไปเยอะอีกเนี่ยหมดไปเยอะอีกแหละแต่ละคนละคนน่ะ
อ่า อืม
หลัก2หลัก3ขึ้นน่ะแต่ละคนน่ะ
อืม
แต่มันมีแต่เริ่มแต่เรียกไงงานรายได้รายรับยังไม่เข้าเพราะมันอยู่ในช่วงโปรโมทเพลง
อ่า
ต้องเดินสายโปรโมทเพลงนู่นนี่นั่นไปนู่นไปนี่ไปจังหวัดนั้นเติมรถเติมน้ำมันทุกอย่างแดนเซอร์ผมใช้ทีมใหญ่เลย ผมใช้ทีมของคุณแหวดเลยแหวดสี
อ่า ฮะ
เคยได้ยินชื่อไหมแหวดสี
ไม่เค
แหวนสีก็คือน้องสาวแท้ๆของพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ไง
อ่าอ่า
เป็นทีมแดนเซอร์ชุดใหญ่เลย
อ่า
ทำมิวสิกวิดีโอถ่ายทุกอย่างกันเพลงกำลังกระแสเริ่มมาแรงเริ่มดีเริ่มดัง
อ่า
แต่มันมามีข้อเสียเรื่องที่ตัวศิลปิน
อ่า
ศิลปินมีความ ทะเยอทะยานน้อยไป
อ่า
ศิลปินมีความเกลียดคร้านมากเกินไป
อ่า
ศิลปินยุคปัจจุบันจะมารอให้เจ้าของค่าย ดัน
อ่า
โปรโมทอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
มันต้องพึ่งตัวเองเขาเรียกว่า
อ่า
ยุคเมื่อก่อนยุคอดีตนะผมขอย้อนเท้าความนิดศิลปินแกรมมี่
อืม
RS ต่างๆเนี่ย เวลาเขาที่เขาจะเปิดสถานีวิทยุดังๆเนี่ย
อืม
เขาลงทุน น่าจะนะ
อืม
ในความเข้าใจของเรานะ
อ่า
น่าจะจ้างดีเจเปิด
อ่า
ให้คนนั้นโทรเข้ามาขอเพลงให้คนนี้โทรเข้ามาขอเพลงจริงๆไม่มีใครขอหรอก เขา fix ไว้เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยคุณเป็นดีเจเนี่ย1 ชั่วโมงเนี่ยคุณจะต้องเปิด1 รอบ
อ่า
แล้วในสถานีวิทยุนั้นมีดีเจกี่คนอ่ะ
อ่าอ่า
วันหนึ่งเปิดกี่รอบอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพลงมันถูกเปิดยัดเยียดทุกวันทุกวันวันละ5 รอบ10 รอบวันละ3 รอบ4 รอบมันได้ฟังทุกวัน
อืมอืม
ดังไหม
อืม
นั่นมันมีผลตั้งแต่ตรงนั้นผมเก็บตรงนั้นมาแล้วคิดถึงตัวเองว่าเฮ้ยถ้ากูทำเพลง
อ่า
ศิลปินมึงอย่างน้อยๆคุณต้องแชร์รูปตัวเองทุกๆวัน
อืม
เพื่อให้คนได้เห็นหน้าเฟซได้เห็น การงานของคุณว่าคุณไปตรงนั้นคุณไปตรงนี้แต่ผมมีเทคนิคกับนักร้องบอกทุกคนว่าเวลาคุณไปงานเนี้ย
อืมอืม
คุณถ่ายรูปไปเลยสัก10 ภาพ
อืม
10 ภาพเนี่ยคุณถ่ายต่างมุมนะ
อืม
ต่าง location นะ
อืม
ถ่ายตรงนี้1 ภาพถ่ายตรงนี้1 ภาพตรงนี้1 ภาพ ให้เปลี่ยน location ไป
อืม
มัน location มันจะได้ไม่ซ้ำเหมือนเดิม
อืม
ผมแนะนำบอกนักร้องว่าคุณเอาภาพเหล่านี้ มาลงหน้าโพสต์คุณทุกวันทุกวันวันละภาพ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 
อืม
มันเป็นการคุณยัดเยียดให้คุณได้เห็นผมทุกวัน
อืมทำให้เห็นทุกวัน
ทำให้เห็นทุกวัน
อืม อืม
ถูกไหม
อ่า
พอทำให้เห็นทุกวันเสร็จปั๊บคนจะจำหน้าคุณได้แล้วคนจะร้องเพลงคุณได้
อืม
แต่ศิลปินเหล่านั้นไม่มีการทำแบบนี้
อืม
ไปสนใจแต่เรื่องอย่างอื่น แล้วรอแต่ให้เจ้าของบริษัทต้องพาไปนั่นพาไปสถานีวิทยุไปสถานีโทรทัศน์ไปออกตรงนั้นไปออกตรงนี้
อืม
มันได้แต่มันน้อย
อืม อืม
แล้วผมถามหน่อยว่า ถ้าตัวนักร้อง
อืม
แชร์เพลงของตัวเอง
อืม
คุณแชร์ไปสมมติคุณมีเพื่อน 3,000 คุณแชร์ไปแล้วคุณได้เพื่อน
อืม
3,000 เห็นคุณแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนคุณแชร์ต่ออีกล่ะ
อืมอืม
ถ้าเพื่อนคุณมีเพื่อน 5,000 คุณแชร์ต่ออีก 5,000 คุณได้เท่ากับมีคนเห็นคุณ 8,000 แล้ว
อืม
แล้วมันเป็นลูกโซ่ไงมันแชร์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 ไปเรื่อยคนก็กระจายวงกว้าง
อืม
ภาพกว้างคนเห็นคุณเยอะมากขึ้นแต่ถ้าคุณไม่แชร์เลยผมถามหน่อยใครจะเห็นคุณ
อืม อืม อืม
จริงไหม
อ่าโอเคสรุปว่า
สรุปว่าค่ายเพลงก็จบลงอีกไม่ได้ทำ
ก็ ยังไม่ได้ทำ
พับ
แต่เพลงได้ทำ
เพลงได้ทำหมดออกหมดเริ่มกำลังจะดังไม่ดังแล้วกำลังจะดังแล้วแต่มาพับเก็บเพราะว่าศิลปินไปกันไม่รอด
ทำเพลงไปเรื่อยๆอ่า โอเค
ก็เลยหยุด
อ่า อะไรหยุด
ก็หยุดเสร็จปุ๊บก็ พอหยุดเสร็จปุ๊บเงินมันลงไปเยอะแล้ว นะ
อืม
ก็เริ่มกลับมาเรื่องค่าของเก่าเหมือนเดิมอีก
อืม
พอเริ่มค้าของเก่าได้เงินทุนไปก่อนคนนี้มีเพื่อนมาชวนไปลงการเมืองละ
อืม
ลงการเมืองอ้าวเราก็ไปลงการเมืองอีกไปลงสส
อืม อืม
ไปลงสสอยู่กับพรรคหนึ่งอยู่แถวนนทบุรีนี่แหละ
อืมอืม
หัวหน้าพรรคเขามาชวนไปโดยการชักนำของเพื่อน เราคาดหวังว่า เราจะเจริญเติบโตในอนาคตเพื่อให้คนรู้จักเราแต่จริงๆแล้วในความคิดของเราเนี่ย
อืม
เราไม่ได้หวังมีตำแหน่งนู่นนี่นั่นอะไรหรอก
อืม
หวังแค่เราได้หา connection ต่างๆเพื่อรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากขึ้น
อืม อืม
แล้วการงานเรามันก็จะปากต่อปากกระจายกันออกไป
อืม
เพราะอะไรอ่ะเพราะเราทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าของเก่า
อืม
เรารู้จักคนตรงนั้นรู้จักคนตรงนี้เออพี่เพื่อนแนะนำตรงนั้นเอ้ยไปซื้อเหล็กตรงนี้เอ้ยอ่ะมึงไปซื้อโครงสร้างตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
เราหวังแค่ตรงนั้น
อืม
แต่ที่นี่ทุกอย่างมันลงไปแล้วนะ
อืม
มันก็เป็นเงินไงเพราะเงินเราต้องเดินหาเสียงต้องค่าใช้จ่ายค่าป้ายค่าโฆษณานู่นนี่นั่น ผมก็หมดไปหลายล้าน
อืม
สุดท้ายก็ต้องขายบ้านหลังนั้น
อ่า
ผมขายบ้านหลังนั้นไป3.5 ล้าน
อืม
เพราะขายบ้านหลังนั้นถึงช่วงวิกฤตที่ผมแบบจากอยู่อย่างเงี้ยผมตกหวบเลย
อ่า
ขายบ้านหลังนั้นหมดเงินเลย
อ่า
ตกหวบจนผมต้องมาเช่าบ้านอยู่ตรงเนี้ยข้างหลังผมเนี่ย
อืม
เช่าบ้านอยู่เดือนละ 5,000
อืม
ค่าน้ำค่าไฟเดือนเป็นหมื่น
อืม
หมดเลยหมดตังค์เลยไม่มีตังค์ติดตัวเลยรถก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
เออ
พอไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็มาได้งานประมูลงานได้อยู่งานหนึ่ง ประมูลงานของโรงพยาบาลได้
อืม
ไอ้เครื่อง ของที่เหลือใช้จากโรงพยาบาลพวกโต๊ะเก้าอี้พวกเครื่องใช้หมออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันมีทั้งสแตนเลสมีทั้งสายไฟมีทั้งอลูมิเนียมทุกอย่างมันต้องมาคัดแยก
อืม
แต่ที่นี่เราอยู่ทาวน์เฮาส์ธรรมดา
อืม
มันไม่มีสถานที่ที่จะแยก
อืม
เราก็ไป ขอใช้อนุญาตขอใช้ที่ของเจ้านาย
อืม
เขามีที่ดินอยู่ตรงนู้น
อืม
ผมก็เลยไปขอเขาบอกผมขอเอาเต็นท์มากางแล้วมาขอแกะของแยกขายหน่อยได้ไหมเจ้านายเขาก็ใจดีเขาก็ให้
อืม อืม
แล้วก็แกะแกะแกะจนงานนั้นเสร็จไปเรียบร้อย
อืม
เสร็จปุ๊บ ผมก็กลับมาบ้านก็ขี่มอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์อยู่คัน
อืม
ก็ตะเวนหาในหมู่บ้านเฮ้ยตรงไหนมีที่ให้เช่ามึงวะ
อืม อืม
ความคิดของเราคืออยากจะเช่าแค่เอาไว้ แกะของเวลาเราประมูลของมาได้แค่นั้นเอง
เออ
ก็วิ่งมาเจอตรงเนี้ยเป็นบ้านร้าง
เออ
ก็มาถามเขาแล้วพอดีฝั่งตรงข้ามบ้านร้างก็คือที่ดินผืนนี้
อื
เขาเป็นป่ารกร้างเลยมี ไอ้ต้น เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้นไม้ปักแล้วมีป้ายไว้ว่าให้เช่าที่ดิน ผมก็มุดเข้ามาถามเขามาเดินมาดูอะไรเงี้ย เอ้ยพื้นที่ดีเว้ย ก็พาภรรยามาดู พาภรรยาก็มุดเข้ามาดูแล้วเขามีรั้วอยู่นะแต่มุดก็รั้วเข้ามา
มุดเข้ามา
มุดเข้ามาดูเลยแล้วมีคนอยู่ที่นี่คนก็ถามเขาเขาก็ให้เบอร์โทรเจ้าของมาก็พูดคุยกันเสร็จปุ๊บสรุปสุดท้ายคือเขาให้เช่า เราก็คิดว่าเขาคงจะให้เช่าแพงบอกว่าคิดคุยไปคุยมา เขาให้เช่าเดือนละ 2,500 โอ้เรานี่แอบแม่งดีใจในใจเลยเพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดเราเช่าตรงนี้ 2,500 ไอ้หลังเก่าเรายังมีค่าเช่าอยู่ 5,000 และค่าน้ำค่าไฟก็ 8,000 เป็นหมื่นน่ะเราต้องมาเสียค่าใช้จ่ายสองที่ แล้วก็คุยกับเขา เขาก็ให้ผ่อนเลยนะ งั้นพี่เชิญพี่ก็ซื้อผมเลยผ่อนผมเลยที่ แล้วก็พี่วางเงินดาวสัก100,000แล้วก็ผ่อนผมไปกี่ปีเรามานั่งคุยกัน แล้วก็คุยกับภรรยา มันก็โอ้ยเขาเห็นมันก็ดีนะ ช่วงจังหวะที่ ตอนนั้นเราก็ไม่มีเงินติดตัวหรอก แต่เราทำสัญญาเช่าไว้แล้ว แล้วทำสัญญาซื้อ เราก็ มีเงินติดตัวอยู่10,000เราก็คิดว่าใจเราคิดว่าเอ้ยจะปลูกกระท่อมธรรมดา ไว้แกะของไว้พักพิงจะได้มูฟจากตรงที่ค่าเช่า 8,000 10,000 ตรงนู้นมาเพื่อมาเสียค่าเช่าตรงนี้ที่เดียวแล้วเราจะได้มีพื้นที่แกะของด้วย แต่กลายเป็นว่าเราก็เริ่มสร้างโครงสร้างมาจากลงเสาเข็มผมไม่ได้ลงเลยนะ เราซื้อเป็นคนซื้อเหล็กอยู่แล้วก็ใช้เหล็กที่เราซื้อมานั่นแหละมาต่อทำเป็นบ้าน จากเงิน10,000แล้วไปยืมเพื่อนมาอีก 2-3 หมื่น ในวันทำพิธี เชิญพระหลวงพ่อทวีวัดไซใหญ่มาทำพิธีสวดถอนแล้วก็ทำพิธีลงเสาเอกเชิญพิธีพราหมณ์มาบวงสรวงอย่างดีเลย อะไรเงี้ยก็ทำพิธีณวันนั้นผมจำได้เลยว่าผมทำวันที่18 เมษา เริ่มลงเสาเอกคือ18 เมษาของปี63ปี63เสร็จปุ๊บลงเสาเอกเสร็จปุ๊บ งวดต่อไปอ่ะ ไอ้เลข18วันที่18นั้นอ่ะผมถูกหวยด้วย เพราะเลขลงเสาเอกคือวันที่นั่นแหละเลขวันที่18มันออก81ผมก็ได้ถูกหวยตรงนั้นอีก 50,000 กว่าบาท จากยอดของตรงนั้นมาแล้วหลังจากนั้นมาผมก็มีงาน เข้ามาแบบเละๆเข้ามาเลย ขนทุกวันได้กำไรวันแสน 2 แสน 3 แสนได้ทุกวันเลย แล้วก็จนปลูกบ้านหลังนี้สำเร็จ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมประมูลงานได้ อันนี้ขออนุญาตเล่าคร่าวๆแล้วกันมันไม่ดี ผมประมูลงานได้ที่จังหวัด ต่างจังหวัดแล้วกันเอาจังหวัดใหญ่ๆทางภาคใต้ต่างจังหวัด ผมทำงาน15วัน
อืม
ผมเหลือเงินกลับมาบ้านให้เมียให้ภรรยา
อืม
ผมกำเงินสดมา4 ล้าน
อืม
ทำงาน15วันนะ
อืม
กำเงินสดมาให้เมีย4 ล้าน ที่เรายังเหลือเก็บไว้อีก2 ล้าน
อืม
โดยซื้อรถคันนี้1 คัน
อืม
กลับมาซื้อเงินสดให้เมียเลย
อืม
ซื้อให้เราเนี่ยแหละ
อืม
เราซื้อเองนั่นแหละ
เออ
แล้วเราก็ต้องโอนให้เขาเพราะเป็น สินทรัพย์ของเขา โอนให้เขาเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่นแหละเราก็เริ่มลืมตาอ้าปากจากนั้นมาได้ แล้วก็ได้งานจากบริษัทนั้นเติบโตเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการลงการเมืองรอบที่แล้วผมก็ลงสสเมื่อปี 66 67 ผมไปเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคสีแดง หลังจากพรรคสีแดงเสร็จปุ๊บผมก็ลาออกมา แล้วผมมาลงสวเมื่อที่ผ่านมาไม่นานนี้
อืม
ที่เลือกสว
อืม
แต่ว่าผมไม่ได้ถูกเลือกเพราะว่าผมโดนตัดสิทธิ์ก่อน
อืม
โดนตัดสิทธิ์เพราะว่าผมเป็นกรรมการบริหารพรรคของพรรคเก่า
อืม
ยังไม่ได้ลาออกมา
อืม
ลาออกมาแล้วแต่ยังไม่พ้น5 ปีระยะเวลา5 ปีมันต้องให้พ้นแล้ว5 ปีก่อนถึงจะมีสิทธิ์ลงใหม่ได้
อืม
ผมก็ไม่ผ่านสว
อืม
แต่ณปัจจุบันนี้เขากำลังเลือกตั้งนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ยเขาก็พยายามจะให้ผมลง แต่ผมมองว่าผมยังไม่ลง
อืม
เพราะว่า มุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าการเมืองท้องถิ่นมันโหด
อืม
มันอันตราย
อืม
มันไม่เหมือนการเมืองใหญ่
อืม
การเมืองใหญ่มันแข่งขันกันด้วย นโยบาย
อืม
แข่งขันกันด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตด้วยสัจจะวาจา
อืม
โดยไม่ใช้อำนาจต่างๆ มาเป็นตัวแข่งขัน
อืม
ผมก็เลยเลือกที่จะลงแต่สสอย่างเดียว
อืม
แล้วก็สจ
อืม
ระดับต่ำสุดคือสจ
อืม
แค่นั้นเองแต่ระดับท้องถิ่นผมไม่ได้ลง
อืม
ณ ปัจจุบันนี้ก็ปี6ปีนี้ปี68นี่ก็ย้ายมาอยู่อีกหนึ่งพรรคแล้ว
อืม
คือผมจะพยายามอยู่หลาย ๆพรรคเพื่อให้รู้นโยบายหรือว่ารู้องค์ประกอบของแต่ละพรรคละพรรคว่าเขาทำงานกันแบบไหน
อืม
ปัจจุบันผมย้ายมาอยู่พรรคของ สีส้มครับสีส้ม
อืม
ณ ปัจจุบัน จนถึงวันนี้
อืม
จนถึงที่เรามานั่งคุยกันวันนี้
อืมอืม
ณปัจจุบันนี้ก็อยู่สุขสบายดี มีบ้านมีรถมีทุกอย่าง ครบพร้อม
อืม
แต่สินทรัพย์ทุกอย่างก็เป็นของภรรยาเขาเป็นคนสร้างอะนะ
อืม
ผมก็ไม่มีอะไรละมีแต่เรียกเนี่ย
อืม
เหลือแค่เนี้ยเหลือแค่เนี้ย
อืม
รู้นะเข้าใจนะ
อืม
แล้วก็ข้างหลังผมคันหนึ่งที่เป็นของผมที่เป็นชื่อผมนะตรงนั้นไม่มีชื่อผม
อืม
ของลูกๆและหลานหมด
อืม
ทำให้ครอบครัวก็มีความสุข
อืมแล้วทุกวันนี้เป็นไงครับ มีความสุขที่
ก็มีความสุขดีครับ ตื่นมาเช้าก็ออกตลาดซื้อกับข้าวซื้อ ของขนมให้ลูกให้หลานกินกินกาแฟ
อ่า
เสร็จปุ๊บกินข้าวเสร็จปุ๊บก็นอนพักผ่อนเหมือนเลี้ยงเด็กอ่ะจนเมียบอกทุกวันนี้ก็
อ่า
เหมือนเลี้ยงเด็กอ่ะกินข้าวเสร็จอิ่มแล้วก็นอนหลับเลย
อ่า อ่าอ่า
<laughs> ถึงเวลาไปงานก็ไปงานแต่ปัจจุบันผมยังมีตำแหน่งอยู่4ตำแหน่งด้วยกัน3ตำแหน่งครับตอนนี้เหลือ3ละ
อ่า อ่า
ตำแหน่งแรกก็คือผมเป็นที่ปรึกษาของสมาคมตลก
อ่า
สมาคมศิลปินตลกประเทศไทยเป็นที่ปรึกษา
อ่า อ่า
อยู่กับพี่หม่ำ
อ่าอ่า
แล้วก็ตำแหน่งที่2ก็จะเป็น
อืม
ที่ปรึกษาเหมือนกันที่ปรึกษากตตลสพอบางบัวทอง
อืม อืม
ก็คือ เป็นประธานที่ปรึกษาตรวจสอบตำรวจ เรื่องของตำรวจทำไม่ดีอะไรเงี้ยเรียกกตตล
อืม อืม
อันนี้คือตำแหน่งที่2ส่วนตำแหน่งที่3ผมเป็นประธานที่ปรึกษาของสมาคมสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยอีกตำแหน่งหนึ่ง
อืม อืม อ่า
ตอนนี้นั่งอยู่3ตำแหน่งแต่ผมไม่มี
สี่ฮะสี่
แต่ไม่มีเงินเดือนนะ
ตำแหน่ง ตำแหน่งสุดท้าย
ตำแหน่งคนนี้ตอนนี้ก็เป็นรองผบ.ทบ.อยู่ที่บ้าน
อ่าเนี่ยเป็นรองผบทบ
<laughs> เป็นรองผบ.ทบ.
มีใหญ่กว่าอีก
อยู่ที่บ้าน ฮะแค่นั้นเองครับ
มีใหญ่ อ่า
แล้วก็งานประจำผมก็จะเนี่ยรับซื้อของเก่าแล้วก็
อ่า
ทุกวันนี้ก็จะมีประชุมอยู่ประปราย
อ่า
แต่ส่วนมากเวลาไปประชุมก็จะไปประชุมสภานั้นประชุมกรรมาธิการประชุม กรรมการของประธานกตตล
อ่า
ประชุมสมาคมอะไรเนี่ยอยู่เงี้ยอยู่ในวงการเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ผมเองผมก็จะทำบุญครบรอบวันเกิดผมทุกๆปีคือวันที่5กุมภา
อืม
ผมเกิดวันที่1กุมภา
อืม
ภรรยาเกิดวันที่5กุมภา
อืม
ก็เลยตั้งกันไว้ว่าจะทำบุญเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและตัวเองและก็ภรรยาเนี่ยทั้งบ้านเนี่ยคือวันที่5กุมภาทุกๆปี
อ่า
ตอนเช้าก็มีการเลี้ยงพระ มีการบวงสรวงองค์เทพเทวาที่เราศรัทธาเคารพศรัทธานับถือ
อ่า
หลังจากนั้นเย็นๆก็เชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงมานั่งปาร์ตี้ดื่มกาแฟดื่มลงดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันผมจัดแบบนี้มาประมาณ
อ่า
4-5 ปีละ
อ่า
แต่ละปีก็พอประมาณอยู่ <laughs> หมดเยอะพอประมาณ
อ่า
แค่นั้นเลยครับไม่ได้รวยครับไม่ได้รวยพออยู่พอกินพอได้พอเก็บ
อ่าอ่า
แต่ก็ไม่เดือดร้อนใคร
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
มีอะไรพรรคพวกเพื่อนฝูงก็
อืม
จะช่วยเหลือแต่ผมลืมบอกไปนิดหนึ่งทิ้งท้าย
อืม
ปัจจุบันนี้ผมได้รับตำแหน่งเป็นด็อกเตอร์
อ่า
ซึ่งการที่จะได้ด็อกเตอร์เนี่ย มันมีที่มาที่ไป เมื่อก่อนที่ผมเล่นตลกเล่นเป็นนักร้องนู่นเนี่ยนะผมเคยอยู่กับร่วมกตัญญู ปอเต็กตึง
อืม
จิตอาสาต่างๆเนี่ยการช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยผมช่วยเหลือเยอะมาก
อืม
ผมเคยได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองคำ
อืม
กับสมาคมสื่อมวลชน
อื
เมื่อปี 59 กับ
อืม
พี่ถั่วแระเชิญยิ้ม
อืม
แล้วก็คุณแจ็คธนพลนักร้องศิลปินนักร้องลูกทุ่งนะได้หลายคนครับปีนั้นผมได้รางวัลมาแล้วหลังจากนั้นมา
อืม
ผมเริ่มทำคุณงามความดีเริ่ม การสนับสนุนต่างๆจิตอาสาต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรเนี้ยเยอะมาก
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งผมได้รู้จักกับอาจารย์ ณัฐวัฒน์อาจารย์ณัฐวัฒน์
อืม
เป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในกรุงเทพแห่งหนึ่ง
อืม
สนิทกับผมเขาก็ลงการเมืองอยู่กับผมนี่แหละ
อืม อืม
เขาก็ถามผมว่า
อืม
คุณเฉิม อยากได้ด็อกเตอร์ไหมผมจะเสนอชื่อให้
อืม
ผมก็ถามว่าทำยังไงเขาบอกไม่ได้ทำอะไรผมเห็นว่าคุณเฉิมเนี่ย เป็นจิตอาสาเห็นให้การสนับสนุนนู่นนี่นั่นทำคุณประโยชน์ให้กับประชาชนทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศหลายๆอย่างหลายๆด้านอะไรเงี้ยเขาก็อยากสนับสนุนให้มี
อืม
คำสรรพนามนำหน้าที่ดูดีขึ้น
อืม
แล้วผมก็ถามว่าทำไงเขาบอกก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่ พี่เฉิมส่งชื่อจริงนามสกุลจริงมา
อืม
แล้วก็โปรไฟล์มาว่าเป็นยังไงพี่ทำอะไรยังไงเขาก็จะส่งไปที่ประเทศนอก
อืม
ให้ทางประเทศนอกเนี่ยเขาเป็นคนคัดมาว่าใครสมควรที่จะได้รับด็อกเตอร์
อืม
กิตติมศักดิ์
อืมอืม
ด็อกเตอร์อันนี้ผมไม่ได้เรียนนะผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เรียนด็อกเตอร์นะผมไม่ได้เรียนสายการเรียนนะผมเป็น ด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์นะครับได้รับกิตติมศักดิ์นะครับเป็นด็อกเตอร์ที่
อืม อืม
สถาบันการศึกษาต่างๆหรือองค์กรต่างๆที่เขามอบให้
อืม
เห็นคุณงามความดีเห็นผมทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศให้กับบ้านเมืองเขาถึงมอบให้
อืม อืม
อย่าไปคิดว่าผมจะต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อนู่นนี่มาไปซื้อนี่ไม่ใช่นะครับ
ไปรับที่ไหนนะ
ผมไปรับที่ประเทศมาเลเซีย
อ่ามาเลเซีย
บินไปรับประเทศนอกนะครับไม่ได้รับในไทยนะ
อืม
คนประเทศนอกเขามอบให้ผม
อืม
ไม่ใช่คนไทยเป็นคนคัดสรรนะคนประเทศนอกเป็นคนคัดสรรเป็นคนมอบให้
อืม อ่า
นั่นแหละก็เลยมีที่มาที่ไปว่าตอนนี้ผม มีคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์
โอเค
แค่นั้นเองครับสายของด็อกเตอร์ก็จะเป็นสายการเมืองการปกครอง
อืม
เพราะเขาเห็นว่าเราอยู่ในการเมืองเขาก็เลยให้สายการเมืองการปกครองเป็นด็อกเตอร์ แต่เป็นด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์ที่ จบปริญญาเอกแล้ว
อืม
จบปริญญาเอกแล้ว
โอเค
นั่นก็คือเป็นที่มาที่ไปของคำว่าด็อกเตอร์เฉิมนะครับ
อ่า โอเคนะครับ
โอเค ก็คงจะจบเรื่องราวของผมที่เล่าตั้งแต่ อดีตจนเกิดมาเลยจนถึง EP สุดท้ายคือ EP ที่ 4 เนี่ย EP ที่ 4 ที่ 5 แล้ว
ห้าเมื่อกี้
ที่ 5 แล้ว EP ที่ 5 แล้วนะครับเล่ามาจนจบแล้วก็แต่ละ EP ก็ลองติดตามฟังกันดู
<laughs> อ่า สุดท้ายอยากฝากอะไรครับอยากฝาก
ก็อยากฝากช่องด้วยอยากฝากช่องด้วยนะครับช่องดร.เฉิมด้วยนะครับ
ฝากช่องนี้ อ่า
ดร.เฉิม Channel นะครับ
อ่า
แล้วก็ฝากงานที่ทำด้วยก็ถ้าใครมีงานอะไรก็อยากสนับสนุนก็โทรติดต่อได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมีเบอร์โทรทุกอย่างขึ้นหน้า
แล้วตอนนี้รับซื้อเหล็กเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจเหมือนเดิมนะครับผมทำทั้งรับเหมาก่อสร้างรับซื้อเศษวัสดุต่างๆโลหะทุกชนิดทองเหลืองทองแดงเศษเหล็กรับซื้อโครงสร้างอาคารโรงงาน
อืม อืม
ต่างๆรับหรือเปล่านะ
รับหมด
ยอดน้อยยอดมากซื้อหมด
อ่า
กี่ล้านก็ซื้อได้หมด
อ่า
เรามีนายทุนอยู่
อ่า
ก็คุยกันได้
อ่า
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ ยังไงก็ เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้นะครับ
อ่า
ผมดร.เฉิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่า